โอ้โหเยี่ยมันเลยกบ
ดึบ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  อ่า
ดูเยอะจังวะ มันถ่ายวิดีโอเหรอ ถ่ายวิดีโอให้ปอดิเผื่อปอเจอ What the fuck
เฮ้ยดูจูดิจู ไปในจูเนาะ เฮ้ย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 หลุดแล้วหลุดแล้ว เฮ้ยดูจูดูจู ในจูมันวะ
นิดนึง
ในจูมัน เอายังไงวะ มันจะลงแล้ว
เพิ่งหลุดเมื่อกี้ บอกกูยังไม่เสร็จเลยสัตว์มึงขัดขวางกู
นี่นะครับ โบเลยครับผม
ตามติดชีวิตพี่คกครับ พี่คกบอก หมดอารมณ์เลย ไม่ฟินเลย
เรามาดูหน้าเจ้าสาวกันครับ นี่ก็หน้าเจ้าสาวเจ้าบ่าว
ไอ้เหี้ยตกใจหมด อื้อหือแม่งตัวนี้โคตรเหนื่อยเลย กูต้องแบกมึงใช่ไหม
ดูหน้าเจ้าสาวจะชัด นี่ครับผมหน้าเจ้าบ่าวของเราหล่อมาก
บอกแล้วครับ
เจ้าสาวโผล่หน้าขึ้นมาแล้ว ฟินกันเลยทีเดียว
ถึงเลยทีเดียวครับ18 บวกครับนี่ครับ
นี่หน้า เจ้าสาวกับเจ้าบ่าว
หล่อไหมครับ ไอ้ บอกดีใจไหม บอกหมดอารมณ์เลย <laughs> ตามติดชีวิตพี่โคกครับ เย็ดโคกนะ ตัวเมียกูเหนื่อยแล้วเว้ยลงได้แล้ว
ตัวเมียแข็งแรงมากครับ
นี่นะครับ ตามติดชีวิตพี่โคกครับ
ยังต้องมาอยู่ฝั่งนี้มันย้อนแสงมา เออ ไปเชื่อมไปเยอะ นี่นะครับ ดึบๆกันนะครับ
ดึบๆครับดึบๆเฮ้ยมันเห็นแค่ตัวเดียวต้องถ่ายเอียง
กูต้องอยู่ด้านไฟเว้ยมันจะเห็นเออนี่แหละ
อะไรกัน กบมันกินกัน
มันกินอะไร
มันกินกันเอง
ใช่เหรอ
เออ
กบอะไรคางคกตัวนี้
คางคก
มันกินมั่วมันกินกันอะไร
มันทำอะไรกันนะพี่เนนรู้ไหมนี่
หงายท้อง
ดีมากเลย
มันกินกัน
ซื้อเครื่องท้องหมูเพื่อมาขายอย่างนี้นะ เป็นสารคดี
ตัวเมีย
สารคดีอะ
ตัวเมียนมใหญ่มากครับ
พี่เอาไปนอนดูตอนคืนยังได้เลยฟินนะ
แล้วส่งไปให้นั่นนะพี่ส่งมาให้เนนนะแม็ก
สมัยปอดู ปอไอ้นี่มันก่อนไอ้เพื่อน
ทำรูปหน้าปกก่อน
มีอุปสรรคด้วยเพื่อน
4 นาทีอะ
ตัวผู้บอกลงเลยครับ